มาค่ะทุกคนวันนี้พามากินจิ้มจุ่มกันคือเมื่อวานอะฝนตกหนักมากจนนี้ต้องมาหาอะไรร้อนๆกินเลย
<laughs> นี่ให้ดูฮะจิ้มจุ่มถาดยักษ์ๆถาดใหญ่ๆนะฮะที่เห็นอยู่สองถาดเนี่ยรวมกันแล้วนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมีเซตผักอะไรให้หมดเลยเนาะ
แบบ ใช่มาพร้อมแบบผักกับน้ำจิ้มแบบนี้เลยแล้วนี่ยังไม่พอนะคือถ้าเราสั่งเซตนี้แล้วเราสั่งท็อปปิ้งเพิ่มได้ด้วยแบบเนี้ยถ้วยละสิบบาทเธอ
<laughs> ราคาโคตรถูกทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือถ้วยละสิบบาทนะทุกคนฟังไม่ผิดนะหมูนี่ก็สิบบาทสันคอสิบบาทสามชั้นเบคอนพันเห็ดตับเติบอะไรก็คือสิบบาทหมดเลยเนาะ
เอาจริงราคาคือคุ้มมากเธอ
ใช่จริงๆอ่ะแค่หนึ่งถาดแถมหนึ่งถาดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี่ก็คือโคตรถูกกันนะ
ก็อิ่มแล้วนะเธอ
เออตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำซาดิสนะฮะเขาจะเป็นเจ้าดังจากบางแสนเลยตอนนี้มาเปิดที่พัทยานะฮะอยู่ตรงเทพประสิทธิ์ซอยสิบเจ็ดนะฮะทุกคน
ร้าน จะบอกว่าท็อปปิ้งเขายังมีอีกเยอะนะแต่เราสั่งมาแค่ประมาณหนึ่งพอกลัวกินไม่หมดไม่ใช่อะไรคือดูดิหนึ่งแถมหนึ่งก็เยอะแล้วนะแล้วถ้าเราซื้อสิบก็คือแถมสิบไปเลยจ้ะ
ใช่นี่เขาเขียนอยู่เห็นไหมหนึ่งแถมหนึ่งถ้าซื้อสิบก็แถมสิบนะจ๊ะให้ดูตัวถาดเขาที่ใหญ่กว่าตัวน้องแจ๋วอีกแล้วเนี่ยเนาะ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะกินสไตล์เราก็คือนี่คนไปเลยจ้ะ
เอ
เออแล้วเธอสังเกตไหมพวกน้ำซุปจิ้มจุ่มอ่ะมันจะมีพวกความหอมแบบกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นเครื่องอะไรที่เขาใส่มาเนาะสมุนไพรอ่ะเออ
อนี่ ใช่ กลิ่นสมุนไพรอ่ะเอออันนี้คือถ้วยละสิบบาทนะทุกคนใส่ไปเลยจ้ะแม่เอออันนี้ก็สิบบาทนะจ๊ะ
เบคอนพันเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปเลยเอ้ยเธอหม้อมันเล็กไปปะเนี่ย
เออ
<laughs> เพราะว่าถ้าเวลาเรากินเราต้องขอหม้อเนี่ยหม้อแขกอ่ะงานวัดอ่ะ
เออ เออ <laughs> อันนี้เป็นสามชั้นนะสิบบาทเหมือนกันทุกอย่างคือสิบบาทหมดเลยอะเธอ
ใส่แล้วห้ามคนนะเสร็จแล้วปิดฝาเลย
ใช่อันนี้มีแมงกะพรุนมีท็อปปิ้งปูอ่องปูอัดลูกชิ้นเต้าหู้ปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะตับเติบเนาะแล้วแต่คนชอบเนาะก็สั่งเอา
ใช่แบบ สาลงสาหร่ายอะไรเขาก็มีสั่งได้
ใช่อันนี้ฉันสั่งมาให้เธอจ้ะเป็นตำเส้นแก้วปูม้าเออดูปูม้ามาเนื้อสดๆเนาะเธอเนาะ
ใช่นี่แล้วตำเส้นแก้ว feel แบบว่าคนลดความอ้วนไงเธอกินแบบว่าเส้นแก้วมันจะไม่อ้วนมาก
<laughs> เออกินกับปูม้าเนื้อใสๆแบบนี้เนาะแม่เนาะ
อืมเธอ
หือ ดูเนื้อดิดูเนื้อดิโอ้โห
ทะลุทะลวงทะลุพริกออกมาเลยจ้ะ
<laughs> เนื้อใสๆแบบนี้นะจ๊ะแม่จ๋าให้ดูเส้นแก้วกันใกล้ๆนะฮะนี่จะเป็นเส้นใสๆแบบนี้เนาะไปฮะแม่
ใช่
หืมกินกับน้ำปลาร้าแซ่บๆแบบนี้นะแม่เอ้ยเคี้ยวแบบเพลินๆอ่ะนะดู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 นี่เออตามเส้นแก้วฮะไป
แล้วพริกเคลือบเยอะมาก
<laughs> พี่บอกเขาเอาเผ็ดๆไง เขาเห็นหันมาเห็นหน้าเธอปุ๊บเขารู้เลยว่าเธอกินเผ็ด
แล้วร้านเนี้ยซาดิสสมชื่อร้านนะ
<laughs> ให้ดูพริกเขาสิเขาใส่มาแบบ <laughs> เออพริกทั้งนั้นเลย
เธอดูเธอดูตรงนี้โอ้โห เขากดอะไร
อันนี้เป็นเหลาตีนไก่เนาะแม่เนาะ
ใช่เขากดอะไรเราอยู่ปะเนี่ยเธอ
เออ ไม่โกรธหรอกก็ตามอย่างนี้อยู่แล้วร้านเนี้ย
อุ้ยเมื่อกี้แบบเผ็ดบ้องออกหูไปเลยอะ
ใครไม่กินเผ็ดต้องบอกเด้อชื่อร้านเขาก็ซาดิสอยู่แล้ว
นี่
อืมตีนไก่เปื่อยๆอ่ะเธอ
ใช่
กับน้ำเหลาปลาร้าแบบนี้แม่ดูสิ
เขาจะไม่ได้เปื่อยแบบจนหลุดมากนะจะมี texture ให้เคี้ยวนิดนึง
อ่า มันจะแบบพอหนุบๆเด้งๆอ่ะเนาะตรงเอ็นมันเนาะ
แต่ก็หลุดหมดเลยอะ
<laughs> เธอจะเอาตรงนี้เลยเหรอ
ใช่เครื่องติดแล้วเธอขอเผ็ดๆเลยดู
โอ้ ตำถั่ว
ตำพริกจ้า <laughs> อ่ะ
<laughs> เรียกให้ถูกด้วย <laughs> อื้อหือ
อือหือ
แบบนี้แหละ สะใจมากแม่
อันนี้คือเปื่อยหลุดหมดแล้วจ้ะ
เออ ตีนไก่ กินแบบนี้มันถึงเนาะ มันสะใจเนาะ
ใช่มันต้องกินแบบนี้
อุ้ยเธอเธอเธอไอ้นี้มันล้นว่ะ มันล้น <laughs> มัน <laughs> เราใส่เยอะไปหรือเปล่า
อืมเยอะแหละเธอแต่จนล้นอ่ะ
<laughs> ดูดิ โอ้ย กลิ่นน้ำซุปโคตรหอม อยากให้กลิ่นมันทะลุกล้องไปเลยอ่ะเธอ
ใช่แล้วเมื่อกี้ใส่โหระพาไปเพิ่มนะหืมหอมมาก
โอ้ยเธอ
ดูดิดูดิ
มื้อนี้โคตรคุ้ม อันนี้คือเทไปแค่ถาดเดียวนะ
เทไปแค่ครึ่งนึงอ่ะอีกถาดยังเต็มเต็มอยู่เลย
ดูอีก <laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลยอีกถาดหนึ่งอ่ะ เออร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ
ดูดิดูดิ
ดูดิ ตักจ้วงหนึ่งก็คือแทบเต็มถ้วยแล้ว <laughs> ไม่ต้องตักหลายจ้วงเลย
แล้วคือ หมูเน้นๆนะเธอ
เออ ดูดินี่นี่สามชั้นนะฮะสามชั้นพันเห็ด
นี่นี่นี่
เบคอนพันเห็ดเนาะ
ใช
อ่า
่
เธอเอาตับลงให้พี่หน่อย ตับพี่จะแห้งอยู่แล้ววาง <laughs> โอ้ดูดิตับชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเออ
สิบบาทอ่ะเธอ
เออ อันนี้เป็นสันคอนะจ๊ะ สันคอใส่ไปเลยแม่สิบบาท ทุกอย่างสิบบาทหมดเลย
โกยลงไปน้ำกำลังเดือดๆแบบนี้
เออ นี่น้ำมันกำลังร้อน อันนี้เป็นแมงกะพรุนนะจ๊ะ ผมใส่เองเลย นี่ แล้วก็มีลูกชงลูกชิ้น เต้าหู้ปลาอะไรเงี้ย ปูอ่องปูอัดวุ้นเส้นเนาะ แล้วแต่ชอบก็เทใส่เอา
ใช่ โกยลงไปค่ะ
เออ เดี๋ยวกินทีเดียว <laughs> เออ นี่ โอ้ เต็มหม้อเหมือนเดิมเลย <laughs> เพิ่งตักไปเมื่อกี้เอง
เหมือนเมื่อกี้ไม่ได้ตักไปเลยนะ
เออ โอเค นี่แหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนใหม่เลย <laughs> ราดน้ำจิ้มไปเลยก็ได้แบบนี้นี่
เอาฝามาปิด
เออ
นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อ่า เขาจะมีน้ำจิ้มมาให้สามแบบเนาะเธอเนาะ
ใช่เป็นพวกน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแต่เขาว่ากินพวกจิ้มจุ่มอ่ะมันต้องกินกับจิ้มแจ่วเนาะเธอเนาะ
ใช่ มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วดูพริกดิ ที่นี่คือซาดิสทุกอย่างเลย
อ่าเมื่อกี้กินพริกในส้มตำอันนี้มากินในจิ้มจุ่มต่อ
โอ้ <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยแต่ปันเนี้ย อืม
อืมอืม
เป็นไงน้ำจิ้ม
มันคือเหมือนแจ่วมะขามอ่ะโอ้โหทุกคน
ร้อนๆแบบนี้นะจ๊ะอันนี้น่าจะเป็นสันคอเนาะ
ใช่
สันคอหมักไข่ไป นุ่มๆ อือหือ
ก็ดี
<laughs> ร้อนร้อนอันนี้จะเป็นเบคอนพันเห็ดเนาะ
ใช่เขาขอราดน้ำจิ้มสุกี้แบบเผ็ดไปเลยเธอ
โอ้โหดูพริก <laughs> สุกี้ยังไงวะน่ะพริกขนาดนี้ <laughs> ดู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 นี่
นี่
ชิ้นใหญ่ๆเด้อป้านี่ไปจวด อือหือเป็นเหมือนหมูสามชั้นแหละเนาะ
อืม ก็ไปพันกับเห็ดเข็มทอง
เออ หนึบๆเด้งๆแบบนี้เนาะ
อ่ะ
ข้างในอ่ะเห็ดเข็มทองมันจะมีความกรุบๆเนาะเธอเนาะ
ใช่
เวลากินกับหมูสามชั้นนุ่มๆเงี้ยตัดกัน
โอ้โหเห็ดเข็มทองแล้วตัวเบสน้ำซุปเขาอะเธอคือหอมมากนี่ให้ดูเขามาแบบเป็นสีใสๆสีเหลืองทองแบบนี้เลยอะ
โอ้ร้อน เออใส่แต่หอมมากเนาะเขาทำยังไงของเขาเนาะ
ใช่ คือเครื่องเทศเขาแน่นเนี่ยพวกเครื่องสมุนไพรอะเนาะจิ้มจุ่มมันต้องแบบนี้
ใช่ อื้อหือ <laughs> ซดถึงดาวอังคาร
อืมเธอ น้ำซุปที่จิ้มจิ้มจุ่มที่ถูกต้องมันต้องแบบนี้เนี่ย
เออแบบนี้เนาะ
ติดใจติดใจ
ไป อือหือ
โอ้โหโคตรโล่งอ่ะใครเป็นหวัดอยู่
คือนอกจากของสดอ่ะเนาะมันจะชิงกันที่น้ำซุปกับน้ำจิ้มนะ
ใช
พูดถึงอะจิ้มจุ่มอะ
่ กินแล้วร้อนแบบนี้มันโล่งคอมากใครเป็นหวัดนะสบายเลย
ของเก่ายังไม่หมดเลยของใหม่ <laughs> ของใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ข้าวขยำปูเนาะแม่เนาะโอ้
ใช่ดูปูมาแบบทั้งตัวแบบนี้เลยอันนี้เขาจะเป็น
ปู ทั้งปูทั้งไข่ทั้งกล้ามเนาะ
ใช่เป็นตรงกล้ามอ่อนเขาอะเนาะ
จะบอกว่าเมนูนี้เขาไปออกหมีทะเลมาเสิร์ฟมานะร้านเนี้ยเนาะ
คือไปที่งานอ่ะไม่ได้กินไงคนเยอะมากเลยมาลองที่ร้านเขาเลย
เออ ตามมากินที่นี่เลย
นี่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 ให้ดูอันนี้ก่อนคือสั่งมาเป็นตำราวของที่นี่จ้าปลาร้าคือมาเป็นยังไงตอนตอน
โอ้โห มาเป็นตัวเลยสะใจมาก
เผื่อแบบ พี่ๆคนไหนเนี่ยอยากกินปลาร้าเป็นตอนตอนแบบนี้ก็คือสั่งได้จ้า
เออ คือเขาใส่แบบนี้ทุกทุกจานเนาะจริงๆเขาจะใส่มะกอกด้วยแต่พี่เขาบอกว่าวันนี้มะกอกหมดจะเอาไหมเราก็แบบเออเอามาก็ได้เนาะ
ใช่ อยากอยากแบบลองชิมไง
ใช่เพราะจริงๆตำลาวของพี่เขาจะใส่มะกอกนะแต่ละ
ใส่มะกอกแล้วก็ใส่โรยเม็ดกระถินอะไรมาให้ด้วยเนี่ยนี่ตอนปลาร้าเธอดู
เออดูดิดูดิ ดูดิดูดิ
เอาจริงไหมแค่กลิ่นก็คลั่กแล้วอะ
โอ้โหดูปลาร้าก็ใส่มาหลายตัวอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวรูดเลยเดี๋ยวพี่รูดเลย
ฉันขอกินปูของฉันดีกว่านี่เธอดูกล้ามอ่อนเขาไม่ได้ใส่มาน้อยๆนะเมื่อกี้มันบังอยู่ฉันมองไม่เห็น
โอ้ เออ มองไม่เห็นเนื้อกล้ามอ่อนทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่เห็นไหมแล้วก็มีไข่ในกระดองปูมาอีกเนาะ
นี่นี่นี่ดู ใช่นี่กินกับน้ำจิ้มไปแบบนี้เลย
อ่าแบบนี้ มีน้ำจงน้ำจิ้มให้ จริงๆเขาจะทำเป็นข้าวข้าวคลุกนะมีมะม่วงมีผักอะไรให้เนาะ
ใช่ มีพวกเครื่องเคียงมาให้นี่แต่เราขอกินเนื้อเน้นๆก่อนเลย
กินไข่ก่อนกินไข่ก่อนดู
เธอดู
ไข่ปูแบบนี้จ้ะแม่จ๋าเออไป อือหือ
อืม
เดี๋ยวพี่ขอชิมด้วยนะอันนั้นเหลือไว้พี่ก่อน <laughs> อันนี้คลุกไปเลยไหม
ไข่ ใช่ไข่ปูคือมันมาก
นี่เขาจะมีเป็นหอมแดงเป็นมะม่วงเนาะ
ใช่เป็นพริกมาอย่างนี้
เป็นผักต่างๆเออแบบนี้จ้ะแล้วก็ใครชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกินน้ำปลาพริกอะไรก็ราดเอาเนาะแล้วแต่ทำเออแบบนี้นี่นี่นี่ไปแม่จ๋า
ใช่แล้วแต่ความชอบเลย
ลุยโลด อือหือ
อืม ฮะดีมันคือแบบ
สะใจเนาะ
ข้าวแมวอ่ะ
เออแต่ว่าเปลี่ยนเป็นจากปลาทูเป็นเนื้อหมูเอ้ยเนื้อปูเนาะ
ใช่เป็นแบบสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อย
เออ <laughs> มาพัทยาก็ต้องกินซีฟู้ดแบบนี้แหละแม่เนาะ
เนื้อปูคือสดมาก
กล้ามอ่อนเน้นๆแบบนี้เลยแม่จ๋าพ่อจ๋าไป จวด อือหือ
อืม
สะใจเอ้ยเดี๋ยวเอาไข่มาคลุกเดี๋ยวพี่กินเองพอแล้วพอแล้วเธอพอแล้วเดี๋ยวปูหมดเดี๋ยวกินแต่ปูอ่ะโอ้
ไม่เป็นไรฉันมีไส้อ่อนฉันมาปลอบใจนี
โอ้โหไส้อ่อ่นอันนี้ไส้อ่อนทอดเหรอ
ไส้อ่อนย่างเธอย่างเตาเลยแล้วเขาชอบน้ำจิ้มแจ่วของที่นี่มากเป็นแจ่วมะขามอ่ะ
ไส้อ่อนย่าง อ๋อ ข้นๆเนาะ
ใช่
โอ้ไส้อ่อนไปฮะ อือหือแม่เอ้ย
อืม เนี่ย กินเป็นกับแกล้มก็ดีนะเธอ
เหนียวเหนียวนุบนุบ เออนี่ ชิ้นใหญ่ๆ <laughs> นางชอบเวลากินส้มตำนางชอบกินกับไส้อ่อนย่างเนาะ
อืมมันเหมือนแบบเผ็ดยังไงเธอ
เห็นเธอสั่งตลอดเลยอ่ะ
ใช่
เธอเอาขึ้นให้พี่ก่อนดิ มันมัน
<laughs>
มันจะเปื่อยแล้ว
เธอใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ย
ไฟเขาแรงมาก ตับนี่ไงตับชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเออ ทั้งตับทั้งเต้าหู้ทั้งเต้าหู้ปลาอะไรเนี่ยเออหมูเหมอ
ปกติอยู่บ้านก็ได้กินตับอยู่แล้วนะยังไม่พออีกเหรอ
โอ้โหนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยในหม้อกับที่น้องแจ่มกินไปทั้งหมดอ่ะยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เซี่ยวเลยค่ะเหลืออีกครึ่งนึงค่ะ
เออ พูดเยอะเลย
หานี้เธอรับผิดชอบของเธอเองเลยนะเขาไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาต้มให้
<laughs> เออโคตรเยอะเลยเอาไปลงไปเลยแม่ กินง่ายๆสไตล์บ้านเฮาเออจวดมือนี่
จวดลงไปอย่างนี้จ้า
ทั้งหมดนี่ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะย้ำอีกทีนึงก่อนนะที่เห็นถาดใหญ่ๆเนี่ยสองถาดเนาะแล้วก็มีผักมีเซตผักให้
ใช่ มีน้ำจิ้มให้พร้อมร้อยเก้าสิบบาทอิ่ม
เออ ใช่ใครอยากจะเพิ่มก็เนี่ยถ้วยละสิบบาทเองราคาน่ารักมากแต่ว่าเทไปหมดละ <laughs> นี่ฮะนี้ผมไปเช็คบิลมาแล้วนะครับนี่ให้ดูว่าทั้งโต๊ะที่ผมสั่งมานี่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเธอ รวมทุกอย่างบนโต๊ะผมแล้วอะรวมน้ำรวมอะไรอะโคตรถูกเลยเนาะ
เอาจริงอันเนี้ยกินจนอิ่มแป้เลยถ้าใครอยากตามเรามาตามมาได้นะร้านเนี้ยเขาชื่อร้านส้มตำซาดิสนะสาขาที่เรามาเป็นสาขาพัทยาเนาะเขาจะอยู่ตรงเทพประสิทธิ์ซอยสิบเจ็ดเลยนะร้านเขาเปิดแต่สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มสี่สิบห้าเลยนะแอบกระซิบว่าเมื่อกี้ไปถามพี่เจ้าของร้านเขามาเขาบอกว่าถ้ามีคนมากินโปรนี้เยอะๆเขาก็จะจัดไปเรื่อยๆเลยหรือว่าลองดูหน้าเพจเขาก็ได้นะเพราะร้านเนี้ยเขามีโปรบ่อยเดี๋ยวลดนู่นลดนี่ลดนั่นคือจะบอก
ใช่ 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 เออเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นโปรใหม่ก็ได้
ใช่แล้วจะบอกว่ามาร้านเดียวครบเลยนะเนี่ยมีทั้งอาหารส้มตำอะไรก็คือมีหมดเลยอะเธอแต่จะบอกว่าจิ้มจุ่มคือคุ้มจริงเนาะเธอพุงจะแตกกันเนี่ย
ดูดูของพี่ยังไม่ <laughs> ของพี่ยังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้เริ่มตักเลยจ้ะแม่
กินหมดไปหม้อหนึ่งแล้วอีกหม้อหนึ่งยังไม่ยุบเลย
เออ เออเดี๋ยวพี่กินต่อเองนี่ราคาทั้งหมดประมาณนี้นะฮะให้ดูอีกรอบนึงท้อปปิ้งสิบบาทของจริงนะทุกคนไม่ได้จกตานะเขาคิดมาสิบบาทจริงๆนะราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะ
ใช่แล้วพี่เขาบอกว่ามามันนี่ไม่ต้องกดไม่ตรงปกเขาชั่งทุกอย่างหมด
อ่าประมาณนี้ไปจุ๊บๆหน่อยจุ๊บๆหน่อยเดี๋ยวพี่กินบ้างละกินข้าวบ้างละโอ้
มา <laughs> รับผิดชอบด้วยรับผิดชอบด้วยเธอ
จิ้มแจ่วติดฟันเลยเมื่อกี้นะ
ใช่หรออือหือ